น้องชายสวัสดีครับฤทธิ์เทวดาก็มีรายการเจอเสมาเพชร
ครับ
ให้เขาแก้มือใช่ไหม
ครับ
เคยน็อกมาวันที่เท่าไหร่ครับ
วันที่ยี่สิบหกสิงหาครับ
ยี่สิบหกสิงหาก็เหลือเวลาอีก
อาทิตย์หน่อยๆครับ
สิบวันไม่ถึง
ประมาณนั้น
ครับ กี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับร่างกาย
ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
อ่า กติกาเหมือนไฟต์ที่แล้วไหม
ครับกติกามวยไทยครับ
มวยไทย ไฟต์ที่แล้วก็มวยไทย
มวยไทยครับ
สามยกนี่
สามยกครับ
สามยกเหมือนเดิม ต่อยสิงคโปร์ปะ
ครับผม
น้ำหนักตัวตอนนี้เกินอยู่เท่าไหร่ครับ
ประมาณสิบกว่าปอนด์ครับ
สบายสบายยังไม่คุมอ่ะ
ครับผม
ไฟต์ที่แล้วเราไปโดนก่อนด้วยนะ
เดินก่อน
อ่า แล้วก็ชนะแตกไป
ครับ ได้ลูกฟุกครับ
ครับ ใจหายใจคว่ำเลยบวกอะนะ
ครับผม
ดวงด้วย ฝีมือด้วย เพิ่มเติมอะไรไฟต์นี้ฤทธิ์เทวดา
ก็เหมือนไฟต์ที่แล้วไปแทนครับไฟต์นี้ก็ได้เตรียมตัวเยอะหน่อย
อ่า โอเค
ว่าน่าจะสนุกกว่าเดิมครับ
ร่าง ครับ ร่างกายสมบูรณ์ทุกอย่างนะ
ครับ
โอเค สู้ๆน้องชาย
แทงเข้าไปฟันเข้าไปแทงเข้าไปแทงเข้าไปฟันเข้าไปเสียบเข้าไปอ่ะโอ้ยครับ
น้องชายเจอตะวันฉายวันไหนครับ
วันที่ยี่สิบเก้ากันยายน
ครับ ประเทศอะไรอ่ะ
สิงคโปร์ครับ
สิงคโปร์
ครับ
เราป้องกันแชมป์ป่ะ
ครับผม
อ่า หนักใจในตรงไหนไหมเจอตะวันฉาย
ก็หนักใจตรงที่น้องเขารูปร่างสูงใหญ่แล้วก็มีความสดครับผม
เออร่างกายเขาดีนะ
ครับผม
นะครับน้ำหนักเท่าไหร่ครับ
เจ็ดสิบกิโลครับผม
ครับ โอเคไหมน้ำหนักนี้
โอเคครับ
ครับ ตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วร่างกายเพชรมรกต
ตอนนี้หกเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ
ครับ
กว่าถึงมันต่อยก็น่าจะประมาณร้อยยี่สิบสามสิบ
อ่าโอ้โหร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยเหรอ
ให้มันเกินร้อยไปดีกว่าครับ
เออเออเออ
เพราะว่าร่างกายน้องเขามันดีกว่าครับผม
ครับ มีอะไรอยากจะฝากถึงน้องเขาไหมเผื่อน้องเขาดูคลิปนี้อยู่
ก็ให้เตรียมตัวมาให้ดีๆ ครับผม
ครับ
ก็ต่อยกันให้สนุกครับผม
ครับ
แพ้ชนะก็อีกเรื่องหนึ่งครับ แต่ว่าผมก็จะเอาแชมป์กลับมาครับผม
อ่ามั่นใจมั่นใจครับครับ
อย่าลืมนะครับท่านใดที่ต้องการตัวช่วยนะครับหรือต้องการลุ้นมวยนะครับแอดไลน์มาที่ @tag24 นะครับมีระบบมาตรฐานนะครับเดิมพันมวยนะครับมวยพักยกนะครับมี rate ราคาให้ดูนะครับพร้อมฟังมวยหูฟรีนะครับสนใจแอดไลน์มาที่ @tag24 นะครับฝากไว้ด้วยครับ。